มัทธิวบทที่สิบห้าข้อสามสิบสองถึงข้อสามสิบเก้าพร้อมคำอธิบาย วงเล็บเก้าการอัศจรรย์ที่เลี้ยงคน สี่พัน คน บทที่สิบห้าข้อสามสิบสองถึงข้อสามสิบเก้า มัทธิวบทที่สิบห้าข้อสามสิบสอง ฝ่ายพระเยซูทรงเรียกพวกสาวกของพระองค์มาตรัสว่าเรามีใจกรุณาต่อคนเหล่านี้ด้วยเขาค้างอยู่กับเราได้สามวันแล้วและเขาไม่มีอาหารกิน เราไม่ประสงค์จะให้เขาไปเมื่อยังอดอาหารอยู่เกรงว่าเขาจะหิวโหยสิ้นแรงลงกลางทาง มัทธิวบทที่สิบห้าข้อสามสิบสองคำอธิบายหนึ่ง พระคริสต์จะไม่ทรงยอมให้ผู้ที่ได้ติดตามพระองค์ต้องหิวโหยและสิ้นแรงลงระหว่างทางที่ติดตามพระองค์อยู่ มัทธิวบทที่สิบห้าข้อสามสิบสามพวกสาวกทูลพระองค์ว่าในป่ากันดารนี้เราจะหาอาหารที่ไหนพอเลี้ยงฝูงชนจำนวนมากนี้ให้อิ่มได้ มัทธิวบทที่สิบห้าข้อสามสิบสามคำอธิบายหนึ่ง แม้ว่าจะอยู่ในป่ากันดารเช่นนี้องค์พระผู้เป็นเจ้ายังสามารถป้อนเลี้ยงผู้ติดตามพระองค์ให้ได้รับความอิ่มหนำได้แม้ว่าเขาจะมีจำนวนมากสักเท่าใด ก่อนหน้านี้สาวกก็ได้ประสบการณ์เรื่องนี้มาแล้วในบทที่สิบสี่ข้อสิบห้าถึงข้อยี่สิบเอ็ด แต่ดูเหมือนพวกเขายังไม่ได้ฝึกฝนเรียนรู้บทเรียนแห่งความเชื่อ พวกเขาสนใจดูแต่สภาพแวดล้อมแทนที่จะมองดูองค์พระผู้เป็นเจ้า อย่างไรก็ตามการสถิตอยู่ขององค์พระผู้เป็นเจ้านั้นเหนือกว่าคลังอาหารที่อุดมสมบูรณ์นัก มัทธิวบทที่สิบห้าข้อสามสิบสี่ พระเยซูจึงตรัสถามว่าท่านมีขนมปังกี่ก้อน เขาทูลว่ามีเจ็ดก้อนกับปลาเล็กๆสองสามตัว มัทธิวบทที่สิบห้าข้อสามสิบสี่คำอธิบายหนึ่ง องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงประสงค์ที่จะใช้สิ่งที่เรามีอยู่มาอวยพระพรผู้อื่นเสมอ มัทธิวบทที่สิบห้าข้อสามสิบห้าพระองค์จึงสั่งฝูงชนให้นั่งลงบนพื้นดิน มัทธิวบทที่สิบห้าข้อสามสิบหก แล้วทรงหยิบขนมปังเจ็ดก้อนและปลาเหล่านั้นมาขอบพระคุณแล้วจึงหักยื่นให้เหล่าสาวกของพระองค์เหล่าสาวกก็ยื่นให้แก่ฝูงชน มัทธิวบทที่สิบห้าข้อสามสิบหกคำอธิบายหนึ่ง ถ้าเรานำเอาสิ่งที่เรามีอยู่ทั้งหมดถวายให้แด่องค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์ก็จะทรงหยิบไปหักออกและยื่นกลับมาให้เราเพื่อแบ่งให้แก่ผู้อื่นจึงได้กลายเป็นความอิ่มหนำและกลายเป็นพระพรที่เปี่ยมล้นของพวกเขา ดังเล็บข้อสามสิบเจ็ด ทุกสิ่งที่เราถวายให้แด่องค์พระผู้เป็นเจ้านั้นไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหนสิ่งนั้นจะถูกเพิ่มพูนด้วยพระหัตถ์แห่งการอวยพระพรของพระองค์เพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชนเป็นอันมากให้ได้อิ่มหนำดังเล็บข้อสามสิบแปด จึงได้สำเร็จพระทัยปรารถนาของพระองค์ดังเล็บข้อสามสิบส มัทธิวบทที่สิบห้าข้อสามสิบเจ็ด และเขาทั้งปวงได้รับประทานอิ่มทุกคน เศษอาหารที่เหลือนั้นเขาเก็บได้เจ็ดกระบุงเต็ม มัทธิวบทที่สิบห้าข้อสามสิบแปด ผู้ที่ได้รับประทานอาหารนั้นมีผู้ชาย สี่พัน คน ไม่ได้นับผู้หญิงและเด็ก มัทธิวบทที่สิบห้าข้อสามสิบเก้า เมื่อให้ฝูงชนเหล่านั้นไปหมดแล้ว ก็เสด็จลงเรือมาถึงเขตแดนเมืองมากาดาน